ปักตะกร้าวันนี้นะครับ มาเจอกันกับทามาก็อตจิพาราได สำหรับคนที่เปิดในยุค 90 นะครับ ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับกับทามาก็อตนะครับ สมัยก่อนจะเป็นอันเล็กๆนะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับ แล้วก็สามารถ เอาไปเลี้ยงสัตว์ดิจิตอลนะครับ ให้อาหารพาไปเดินเล่น แล้วก็เก็บขี้น้องได้ด้วยนะครับ เพื่อให้น้องมีความสุขแล้วก็พัฒนาร่างให้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และปีนี้นะครับปี 2025 นะครับเขามีตัวใหม่ออกมานะครับ ก็คือทามาก็อตจิพาราไดซ์นะครับผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3 field 3 สถานที่เลี้ยงด้วยกันนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะปลดล็อกแล้วก็สามารถเล่นได้ทุก field แต่ตอนเริ่มต้นนะครับ เราสามารถเลือกได้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเล่นสถานที่ไหนนะครับ เช่นตอนนี้ผมเลือกในน้ำมานะครับ ก็จะเป็นเครื่องสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมนอกจากในน้ำแล้วก็จะมีบนบกนะครับ แล้วก็จะมีบนฟ้า ซึ่งจะมีตัวทามาก็อตเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราก็สามารถปลดล็อกแล้วก็สามารถเล่น ตัวที่อยู่บนฟ้าหรือตัวอยู่บนบกได้นะครับ แต่ตอนเริ่มต้นเราเนี่ยเราต้องเล่นตัวในน้ำไปก่อนเพราะเราซื้อแบบในน้ำมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาดูที่กล่องกันครับผม ทามาก็อตรุ่นนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นตั้งแต่ทารกนะครับ เด็กนะครับ แล้วก็เป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่นะครับ นี่นะเยอะเลยนะครับผมดูด้านข้างนะครับ จะเป็นของเล่นนะครับ ที่สามารถวางใน field น้องในสถานที่เลี้ยงของน้องได้นะครับ ให้น้องเล่นของต่างๆนี้ได้นะครับ อย่างในน้ำก็จะเป็นแบบนี้บนฟ้าก็จะเป็นแบบนี้บนบกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะปลดล็อกแล้วเราก็สามารถซื้อมาใส่ได้นั่นแหละครับ ส่วนด้านนี้เราจะเห็นว่านะครับ แต่ละตัวนี้มันแตกมาเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาเครื่องมาชนกัน แล้วก็มารับการรับของเซอร์ไพรส์หรือ มา breed ตัวละครกันนะครับ แต่การ breed ตัวละครเราต้องดูว่าเขารักกันไหมนะครับ ถ้าเขาอาจจะไม่รักกันก็ได้ครับมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของตัวทามาก็อตนะครับ แล้วก็ตัวท้ายกล่องนะครับ ถ้าเราเปิดท้ายกล่องมานะครับ มันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ ถ้าเราใส่โค้ดเข้าไปในเครื่องนะครับ เราจะได้ item พิเศษนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนะโอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นรูปไข่น่ารักแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับในน้ำก็จะเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็ฉากนะครับข้างๆเนี่ยจะเป็นปะการังนะครับพอเราซื้อในน้ำมานะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเชือกนี้ผมใส่เองนะครับเขาไม่ได้แถมมาให้นะครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวเปิดแล้วก็ไปจิ้มกับเครื่องเพื่อนอย่างที่เห็นข้างกล่องนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับด้านหลัง การใส่ถ่านเราใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ เราก็ต้องไขน็อตมาก่อน แล้วก็ใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นปุ่มรีเซ็ตนะ ส่วนถ้าคนเล่นแล้วถ่านหมดเปลี่ยนถ่านกลัวว่าที่เราเล่นไปมันจะหายไปมันไม่หายนะครับ มันจะเก็บไว้ในความจำเครื่องก่อนนะ แล้วก็เราใส่ถ่านก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลย เอาละ สำหรับด้านหน้านะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มเลือกนะครับ กดเลือก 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 ปุ่มที่2คือปุ่มโอเค ปุ่มที่3คือปุ่ม cancel หรือปุ่ม back นะครับผม ส่วนหมุนๆตรงนี้นะครับ เป็นการแทนปุ่มนี้นะครับ การแทนปุ่มเลือกนะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ กดลงไป กดตรงนี้สามารถเข้าตัว ทามาก็อตจิแลบได้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นไปถึงระดับของ จากเด็กเป็นเด็กนะครับ จากทารกเป็นเด็กและเล่นได้2วันแล้วนะครับผม เราเข้ามาหน้าแรกนะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอเป็นนาฬิกาอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเซตเวลาได้นะครับเพื่อนๆวันที่ก็เซตได้นะครับ ทีนี้ พอเรากดเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นระดับลูกโลกนะครับมองจากอวกาศเลยนะครับ ลูกโลกของตัวทามาก็อตเรานะครับ ถ้าเราหมุนไป1รอบนะครับ มันจะเข้าในลักษณะของการมองไกลมองไกลนะครับ จะเห็นว่ามีของเล่นด้วยนะครับ ใส่ของเล่นไว้แล้วก็เป็นการมองไกลนะครับ เห็นไหมครับนี่ มองไกลเห็นทามาก็อตไหม มองไกลนะครับมองใกล้ มองใกล้มองเข้าไปในเซลล์คืออ้าปากเข้าไปเลย ปึ๊บนี่เข้าไปในปากนะครับ เราจะเจอเซลล์นะครับ ในการเข้าไปรับเซลล์เนี่ยเรากดปุ่มแรกนะครับ สามารถมองได้ว่าน้องหิวไหม น้องมีความสุขหรือเปล่า แล้วก็น้องมีอายุเท่าไหร่นะครับ กด back ออกมานะครับ เรากลับไปที่มองใกล้หมุนในหนึ่งรอบ หมุนกลับมาหนึ่งรอบแล้วกดปุ่มเดิม จะเป็นการอาบน้ำน้องนะครับ ให้อาหารแล้วก็เป็นโหมดเล่นกับน้องนะครับนี่หมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ เล่นกับน้องเนี่ย เราก็จะมีเกมต่างๆ ให้เล่นกับน้องมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะ แล้วก็จะมีโหมดให้อาหาร โหมดทำความสะอาดอาบน้ำนะครับผม เราเข้าไปดูมองไกล หมุนไปหนึ่งรอบ มองไกลกดปุ่มเดิมปึ๊บ ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยน field นะครับ ซึ่งผมยังไม่ปลดล็อกนะ แล้วก็การ ของที่เราไปวางให้ของเล่นให้น้องนะครับบน field นะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไปดูผมซื้อไปแล้ว 2-3 อันนะครับ ผม นี่นะผมซื้อไปแล้ว 2-3 อันนี้ที่ผมซื้อมาสามารถไปวางได้ครับ ไปวางบน field น้องได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี egg hunt นะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยตื่นมาเนี่ย egg hunt เนี่ยเช้าๆตื่นมาเราก็พาน้องไปหาไข่นะไข่ก็แตกมาเป็นอาหารนะครับ แปลกๆนะครับ ให้น้องได้กินเพื่อเป็นพัฒนาร่างแปลกๆนะครับ เราให้กินมันจะพัฒนาร่างตามอาหารที่เรากินด้วยนะ นะครับ ผมก็จะมีโหมดต่างๆในนี้ครับเพื่อนๆลองไปนั่งเล่นดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราโหมดเข้ามาโหมด ต่อมาโหมดลูกโลกนะครับโหมดลูกโลกกดเข้าไป ก็จะมีเรื่องเลเวลของโลกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นการ connection ในการจิ้มหัวนี่แหละนะฮะ โอเค ทีนี้เรามากดปุ่มตรงนี้ดูนะครับ กดค้างไป เราก็จะเข้ามาที่ตัว Tamagotchi Lab นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ มากมายนะครับ Information นะครับ ตัวมินิเกมนะครับมินิเกมตรงนี้ถ้าเราเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เขามีเกมให้เราเล่นมากมายเลยนะครับ เกมพวกนี้ถ้าเราเล่นเนี่ยเราจะได้เงินด้วยนะครับ เพื่อนๆ ได้เงิน เงินเอาไว้ทำอะไรนะครับ เงินเราเอาไว้ซื้อของเล่นให้น้องนะครับ ในตัวช้อปปิ้งตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วจะมี item นะครับ มีอาหาร แล้วก็มีขายของแล้วครับ แล้วก็มี shop code นะครับ shop code ตรงนี้เอาโค้ดที่เราได้จากกล่องเนี่ยครับ เอามาใส่เราจะได้ของรางวัลจากตรงนี้แหละครับผม ถ้าเราเข้าไปใน item นะครับ เราจะเห็นว่า มันจะมีตัว ไอ้นี่ food กับ snack นี่ผมยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ ต้องเล่นไปก่อนนะครับ ถ้าเข้าไปที่ outside toy อย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่ามีของให้เราซื้อมากมายเลยนะครับนี่เอาไปใส่ให้น้องเล่นนะครับ เยอะเลยนะครับ แล้วคิดว่ามันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆด้วยนะครับ นี่ เรายิ่งมันยิ่งปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ออกมานะครับใน lab mode เนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีเฟืองด้วยนะ เฟืองตรงเนี้ย ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราสามารถปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงหรือ ปรับแสงของตัวทามาก็อตตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ ตัวทามาก็อตจิตัวนี้นะครับ เป็นตัวในน้ำที่ผมมาให้ดูนะครับ มันน่ารักมากเลยนะครับ ผมถ้าใครสนใจนะครับ ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ซึ่งผมจะเอาร้านหลาย ๆ ร้านมาปักเลยนะครับ เพราะว่าราคามันเนี่ยค่อนข้างขึ้นลงๆนะผมไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ผมจะแปะไว้หลาย ๆ ร้านแล้วเพื่อน ๆ ไปเลือกดูกันนะครับ สามารถช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครชอบรายการอื่น ๆ ของเราก็อย่าลืมกด Super Thanks ได้นะครับ เพื่อนๆแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ปักตะกร้าต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับทามาก็อตจิพาราไดซ์